ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่113 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่1 หน้าที่113 ข้อที่41 โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท ประจำวันอังคารที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2563 ปาก คือของอมนุษย์ผู้หญิง ผู้มีเครื่องลาด ถ้าเธอยินดีการเข้าไป ต้องอาบัติปาราชิกอมนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วถูกสัตว์กัดโดยมาก ต้องอาบัติทุรใจ ถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ หมวดอมนุสสสิตถี 27 จตุตกะจบ หมวดติรฉานคติ ถี 27 จตุตกะ 1.2.3 ติรฉานคติ ถี สุทธิกะจตุตกะ ติรฉานคติตถี สุทธิกะจตุตกะ ติรฉานคติตถี สุทธิกะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พาสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย สัตว์เดรัจฉานตัวเมียผู้ตื่น ผู้หลับเมา ผู้วิกลจริต ผู้เผลอสติ ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัด ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดโดยมากมาในสำนักภิกษุ ภิกษุ ใช้ให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมรรคให้คร่อมองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมรรคให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของสัตว์เดรัจฉานตัวเมียมีเครื่องล่า ถ้าเธอยินดีการเข้าไปต้องอาบัติปาราชิก สัตว์เดรัจฉานตัวเมียผู้ตายแล้วถูกสัตว์กัดโดยมาก ต้องอาบัติทุรใจ ถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ หมวดติรัจฉานคติตถี 27 จตุตกะจบ 4. หมวดมนุสสะ อุภโตพยัญชนะกะ 27 จตุตกะ 1.2.3 มนุสสะอุภโตพยัญชนก สุทธิกะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์อุภโตพยัญชนก มนุษย์อุภโตพยัญชนะกะ ผู้ตื่น ผู้หลับ ผู้เมา ผู้วิกลจริต ผู้เผลอสติ ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัด ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดโดยมาก มาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมรรค ให้คร่อมองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมรรค ให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของมนุษย์อุภโตพยัญชนกมีเครื่องลาด ถ้าเธอยินดีการเข้าไปต้องอาบัติปาราชิก มนุษย์อุภโตพยัญชนกผู้ตายแล้วถูกสัตว์กัดโดยมาก ต้องอาบัติทุรใจ ถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ หมวดมนุสสะอุภโตพยัญชนก 27 จตุตกะจบ 5. หมวดอมนุสสะอุภโตพยัญชนก 27 จตุตกะ 1.2.3 อมนุสสะอุภโตพยัญชนกสุทธิกะจตุตกะ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พระอมนุษย์อุภโตพยัญชนก อมนุษย์อุภโตพยัญชนกผู้ตื่น ผู้หลับผู้เมาผู้วิกลจริต ผู้เผลอสติผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัด ผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดโดยมาก